สวัสดีครับ พบกับโอ้โหคิสเช่นเคยครับ วันนี้เราจะมาลองนี่เลยต่อ ต่อรูปสัตว์นะครับ เป็นเกมตัวต่อรูปสัตว์นะ โอเค เรามาลองต่อกัน อืม อืมอืมอืมไปครับ let's go จึ๊บ
ว่าไง ผมกีกี้ ยินดีต้อนรับสู่สตูดิโองานฝีมือของผม
โอ
วัน้นี้เราจะทำสัตว์อะไรกันดี
ทำอะไรดีครับ โอ้มีให้เลือกเยอะแยะเลย เอ่อ ตัวอะไรเนี่ย สิงโตไปลองสิงโตกัน
เลือกเครื่องดื่มหนึ่งขวด
อ๋อ ให้ต่อโดยที่ ใช้วัสดุที่แบบแตกต่างกันนิดนึงนะครับ เราจะเลือกสีก่อน นี่ลองสิงโตนี่เลย สิงโตสีนี้เลย ต้องเปิดฝาด้วย โอ้โห
ทุบฝาทำเป็นใบหน้าสิงโต
อ๋อ ชึบชึบ อ๋ออ๋อ อันนี้เป็นการประดิษฐ์ เอามาต่อต่อกันให้เป็นรูปสัตว์นะครับ เป็นรูปสิงโตเลย ตอนแรกนึกว่าเป็นแบบ jigsaw อะไรอย่างนี้ ตาสิงโต <laughs> อันนี้ดีกว่า <laughs> จมูก โอ้โห หู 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 นี่เลย น่ารักเชียว มีหนวดด้วย
หน้าของสิงโตพร้อมแล้ว ลากลูกบอลเพื่อรวบรวมขนสัตว์ทำเป็นขนของสิงโต
โอ้ ชิบ ฮะ
ทากาว
ห้าเก้า ชู ชู โอเค เรียบร้อย ชึบ แปะสิงหน้าสิงโต ชึบ
เจาะรูสี่รูในกระป๋อง
อ่า ชึบ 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 โอ้โห
ตัดหลอดทำเป็นขาของสิงโต
ชึบ ชุบ <laughs> ขาใช้หลอดมาทำ เออ ดีจังเลยครับ นี่แน่ รู้จักคิดสร้างสรรค์ด้วยน้อง อ่า ได้แล้ว อ๋อ ใช้หาง อันนี้ใช้ลวดอะครับอืม
ช่วยสิงโตเลือกหางสวยๆ
เอาหางนี่เลยสีส้มเข้ากับกระป๋องนี่
โอ้โห ช่างเป็นสิงโตผู้ทรงพลังเสียจริง
<laughs> โอ้ย ดี ดีจังครับ
เรามาสระผมให้สิงโตกัน
อ๋อ นี่เนี่ย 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 อ๋อ ห้องมีสระน้ำด้วย ล้างน้ำ ล้างน้ำ ฟู ฟู มีเป่าผมด้วย อืม ฟู อันนี้อะไรอ่ะ อ๋อ ทำให้ฝนมัน อ่า เรียบร้อย โอ้โห มีไฮไลท์ โอ้โห สิงโต
ฮ่าฮ่า
สวยงาม
ทรงผมนี้ดูเยี่ยมไปเลย
<laughs> โอ้ น้องๆ ลองเอาไปทำตามดูนะครับ เห็นไหม ใช้วัสดุที่ ในบ้านน่าจะพอหาได้นะครับ อืม ไม่ยาก เดี๋ยวเรามาดูอะไรกันต่อดี อ่า ผีเสื้อดีกว่า
เลือกลูกปัดหลากสีสันมาทำผีเสื้อ
อืม นี่ อ่า ชึบ ชึบ อืม เอาสีส้ม รู้สึกจะส่วนใหญ่จะเป็นสีส้มเลยนะเนี่ย <laughs> ผีเสื้อตั้งแต่แบ๊วๆหน่อย นี่ นี่ ติดโบสีชมพู
ตัดใบไผ่ที่ไม่จำเป็นออก
โอเค ชึบ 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 อ๋อ ใช้ก้านไผ่นะครับ แต่ก้านเล็กๆหน่อยเนาะ ชึบ เอามาทำเป็นโครงปีกผีเสื้อแน่ๆเลย ชึบ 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 ตัด ใบไผ่ออกด้วย อ่า ชึบ อันนี้อาจจะต้องติดกาวด้วยนะ เดี๋ยวไม่อยู่ ใช่ไหม อ้าวไม่ติดเหรอ
ลากมีดเพื่อตัดปีกคู่หนึ่งออก
โอ้ ตัดระวังระวังนะครับ มีดมันอันคมมาก อันตราย เดี๋ยวมันบาดมือเอา อันนี้เราจะมาตัดส่วนปีกกัน ชึบ อ่า
ทากาว
อ๋อ ทากาว ชู ชู นี่แตะติดปีก ซึบ เรียบร้อย ชึบ ชึบ
เลือกสีที่คุณชอบ
อ๋อ นี่เลย สีแดง ฟู ข้างล่างเป็นสีแดง โอ้โห สวยเลย นี่ไง อ่า มีติดสีอ่อนด้วย สีเหลือง นี่เลย อืม ชึบ
พ่นสีสเปรย์ด้วยเลื่อมสวยงาม
อ่า โอ้โห อันนี้คล้ายๆเหมือนกากกากเพชรนะครับผม
ว้าว ผีเสื้อตัวนี้สวยมากๆเลย
<laughs>
เรามาหาว่าเจ้าผีเสื้อซ่อนอยู่ตรงไหนกันดีกว่า
โอ้โห นี่ไงหนึ่งตัว สองตัว สาม สี่ ห้า แล้วก็ หก ชุบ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  อ๋อ โอเค ก็จะเหลือ โอ้ มีจระเข้ด้วยนะครับ น้องๆหนูๆสามารถทำได้ ทำได้เลยนะครับ พวกเนี้ย วัสดุไม่ว่าจะใช้กระดาษอะไรได้ไม่เยอะ ทำได้ง่ายๆที่บ้านก็ทำได้นะครับ ทำเล่นกันดู อ่า ส่วนจระเข้นะครับ ลอง ลองโหลดมาเล่นกันดู โอเค ได้ความรู้ได้จินตนาการด้วยนะครับผม อ่า นี่ไอ้เข้ ไอ้เข้ แล้วก็นี่อะไรเนี่ย แกะ แล้วก็มีไก่ กุ๊กกุ๊ก เพนกวิน โอเคครับผม อ่า สำหรับนี้โอ้โหคิส ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ฝากกดติดตามช่องด้วยนะครับผม สวัสดีครับ ฮ่าฮ่าฮ่าสิงโต โอเคครับ หัวเราะ บาย